ควรใช้ป้ายติดคอเสื้อแบบพับ หรือแบบยาวดี เลือกให้เหมาะกับแบรนด์ของคุณ ป้ายติดคอเสื้อ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าป้ายลาเบลเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างตัวตนของแบรนด์แฟชั่น หรือเสื้อผ้าของคุณ นอกจากจะให้ข้อมูลพื้นฐานอย่างขนาด ไซส์ และวิธีการดูแลรักษาแล้ว ป้ายติดคอเสื้อยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจ และสร้างความจดจำให้กับแบรนด์ของคุณอีกด้วย ในบทความนี้ เราจะมาดูว่าคุณควรเลือกใช้ ป้ายติดคอเสื้อแบบพับ หรือป้ายแบบยาว เพื่อให้เหมาะกับสินค้า และภาพลักษณ์ของแบรนด์ ป้ายติดคอเสื้อแบบพับคืออะไร ป้ายแบบพับ Folded Label คือป้ายที่มีลักษณะพับครึ่ง โดยอาจเป็นพับกลาง หรือพับข้าง เหมาะสำหรับการติดบริเวณคอเสื้อ หรือปลายเสื้อ ข้อดีของป้ายแบบพับ ให้ภาพลักษณ์ที่เรียบหรู ดีไซน์ที่ดูสะอาดตาเหมาะสำหรับเสื้อผ้าแนวมินิมอล หรือสินค้าไฮเอนด์ ข้อมูลครบถ้วน สามารถใส่ข้อมูลได้ทั้งสองด้าน เช่น โลโก้ด้านหน้า และคำแนะนำการดูแลด้านหลัง ไม่ระคายเคืองผิว การพับช่วยให้ขอบของป้ายไม่สัมผัสกับผิวโดยตรง ลดการระคายเคือง ป้ายติดคอเสื้อแบบยาวคืออะไร ป้ายแบบยาว Straight Label คือป้ายที่ไม่มีการพับ มีลักษณะแบบตรง เหมาะสำหรับการเย็บติดเสื้อผ้าบริเวณคอ หรือปลายแขน ข้อดีของป้ายแบบยาว เหมาะกับเสื้อผ้าลำลอง ดีไซน์ที่ดูทันสมัย เข้ากับเสื้อผ้าแนวสตรีท หรือแคชชวล เด่นสะดุดตา เห็นโลโก้ และข้อมูลได้ชัดเจน ง่ายต่อการติดตั้ง เย็บตรงลงบนเนื้อผ้าได้เลย ไม่ต้องพับ ควรเลือกแบบไหนให้เหมาะกับแบรนด์ของคุณ ประเภทของสินค้า เสื้อผ้าเด็ก หรือชุดชั้นใน ควรเลือกป้ายแบบพับ เพราะช่วยลดการระคายเคือง เสื้อผ้ากีฬา หรือเสื้อผ้าสไตล์ลำลอง เหมาะกับป้ายแบบยาวที่ติดแน่น และมองเห็นได้ง่าย ภาพลักษณ์ของแบรนด์ แบรนด์ที่ต้องการความเรียบหรู เช่น เสื้อผ้าสำหรับผู้ใหญ่ หรือแบรนด์ไฮเอนด์ ควรเลือกแบบพับ แบรนด์แนวสตรีท หรือแฟชั่นวัยรุ่น ควรเลือกแบบยาวที่สะดุดตา งบประมาณ และการผลิต แบบพับอาจมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าเล็กน้อย เนื่องจากการผลิตที่ซับซ้อน แบบยาวจะคุ้มค่ากว่าสำหรับการผลิตในจำนวนมาก เคล็ดลับการเลือกป้ายติดคอเสื้อที่ดี วัสดุสำคัญ เลือกวัสดุที่นุ่ม ไม่บาดผิว เช่น ซาติน หรือผ้าฝ้าย พิมพ์โลโก้ชัดเจน โลโก้ และข้อความควรมีความคมชัด เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ การออกแบบที่จดจำง่าย ใช้สี และฟอนต์ที่สอดคล้องกับแบรนด์ สรุป การเลือกใช้ ป้ายติดคอเสื้อแบบพับ หรือแบบยาว ขึ้นอยู่กับลักษณะสินค้า และแบรนด์ของคุณ หากต้องการความเรียบหรู และเหมาะกับเสื้อผ้าที่ต้องใส่ใจในความนุ่มนวล แบบพับคือตัวเลือกที่ดี แต่หากเน้นความทันสมัย และใช้งานง่าย แบบยาวก็ตอบโจทย์ได้อย่างดี อย่าลืมว่าป้ายติดคอเสื้อเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ช่วยเพิ่มมูลค่า และสร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ คำคนยอดฮิต ป้ายติดคอเสื้อ ป้ายแบบพับ ป้ายแบบยาว เลือกป้ายติดเสื้อ ป้ายลาเบลเสื้อผ้า ป้ายเสื้อแฟชั่น ป้ายติดเสื้อราคา วิธีเลือกป้ายเสื้อ ป้ายเสื้อแบรนด์